สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามารีวิวนะครับ เกี่ยวกับชีวิต 1 วันนะครับ ในห้องผ่าตัดนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอน 1 2 3 4 เลยนะครับ ก็เริ่มนับตั้งแต่เราออกจากหอพัก ออกจากห้องพักนะครับ แล้วก็ไปเหยียบโรงพยาบาลเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรกันต่อๆ นะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ขึ้นลิฟต์เข้าไปยังจุดเปลี่ยนชุดห้องผ่าตัดนะครับ เราก็จะไปเจอจุดแรกเลยนะครับ เป็นจุดห้องเปลี่ยนผ้านะครับ สำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายจะแยกกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวลงไปยังห้องผ่าตัดนะครับ เพราะว่าชุดที่เราใส่แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นชุดไม่ sterile นะครับ เป็นชุดจากภายนอกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้ชุดจากภายนอกเนี่ย เป็นชุดที่ว่าใช้ในภายในโรงพยาบาลก่อนนะครับ ก็จะเป็นชุด sterile นะครับ หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะไปเซ็นชื่อนะครับ ไปเซ็นชื่อทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปเช็คบริเวณหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าวันนี้มีเคสอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็เช็คล่วงหน้าจากเมื่อวานแล้วนะครับ ปกติเขาจะเซต OR เซตห้องผ่าตัดนะครับ ล่วงหน้านะครับ แล้วว่าเราก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ recheck ว่ามีเคสอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีเคสอะไรที่แบบ off case อะไรบ้างแบบนี้นะครับ เมื่อเรา recheck เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปริ้นนะครับ กระดาษเป็นตารางผ่าตัดนะครับ ว่าเราจะดูเคสว่าอันไหนเนี่ยผ่าก่อน อันไหนผ่าหลังนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการจัดเตรียมเครื่องมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเตรียมตัวนะครับในห้องผ่าตัดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประจำห้องผ่าตัดกระดูกนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดห้องก่อนนะครับ เขาเรียกว่า damp ห้องนะครับ ทำความสะอาดห้องแล้วก็จัดเตรียมเครื่องมือต่างๆ ให้เรียบร้อยเข้าที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการนะครับไปเตรียมเครื่องมือนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับจะเป็นห้องเก็บเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ sterile ต่างๆนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการผ่าตัดทั้งหลายนะครับ เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมให้ครบนะครับ ตามที่เคสนะครับที่แพทย์เซตเอาไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ พา เข้าไปนะครับในห้องผ่าตัดเลยนะครับ แล้วก็ วางแต่ละตำแหน่งให้พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เตรียม ผ่าตัดนะครับ สามารถผ่าตัดได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะ ทำการรอแพทย์ผ่าตัด แล้วก็รอแพทย์ แล้วก็รอทีมให้ครบนะครับ ซึ่งสามารถเริ่มผ่าตัดได้นะครับ ซึ่งตอนนี้คนไข้นะครับก็จะ มีการรับนะครับไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้คนไข้ก็อยู่ที่บริเวณ pre-op นะครับ ก็คือบริเวณหน้าห้องผ่าตัดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะ เข้าไปในห้องผ่าตัดนะครับ หลังจากที่เราผ่าตัดเคสแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเวลาประมาณ 11 โมงหรือว่าเที่ยงพอดีนะครับ เราก็จะแบ่งพักนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีคน run เคสต่อไปได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหยุดเคสนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ แพทย์ก็จะเซตมาแบบระยะเวลาพอดีกับ ต่อ1เวรนะครับ คือ 8 ชั่วโมงนะครับ ในการผ่าตัด ในเวลานะครับ ซึ่ง เราก็จะสามารถ run เคสได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดพักนะครับแต่ว่าบางวันนะครับ แพทย์ก็เซต OR นะครับ เคสน้อยอะไรแบบนี้เราก็สามารถ แบ่งพักโดยที่ไม่ต้อง run เคสต่อไปก็ได้นะครับ ก็คือพักเที่ยงทั้งหมดทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มาเริ่มต่อในช่วงบ่ายนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับใน 1 วันก็จะหลังจากเซตเคสก็ run เคสเรื่อยๆนะครับ ก็วน loop อยู่แบบนี้นะครับ จนกว่าจะหมดเวลานะครับ แล้วก็ลงเวรนะครับ แล้วก็ถ้าติดเวรนะครับ ก็จะมีอีกเป็นทีมนอกเวลาจะมารับเวรต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็มารีวิว คลิปสั้นๆละกันนะครับว่า 1 วันในห้องผ่าตัดเนี่ย เราทำอะไรกันบ้างนะครับ อาจจะไม่ละเอียด 100% นะครับ แต่ก็ให้ดูภาพรวมคร่าวๆนะว่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ สำหรับใครที่ สนใจนะครับเข้ามาในห้องผ่าตัดนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ว่าจะทำคลิปอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย